สวัสดีครับ สำหรับคลิปที่ผ่านมาผมได้ลงแทงน้ำสูง 5 เมตร รองรับถัง 2,000 ลิตร งบแค่ 500 บาทนี่นะครับ ใช้ไม้ทำนะครับ พี่น้องก็ไปทำเอานะครับ ประหยัดประหยัดแบบนี้แต่ใช้งานได้จริงนะครับ นี่ครับ ใช้ไม้แล้วก็ใช้แรงงานของตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เกษตรอินดี้ก็จะพามาดูระบบน้ำนะครับ ที่ใช้หัวปั่นลมนะครับ ในการดันลมแล้วก็ใช้รถไถลากนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนคือใช้อัดสปริงเกอร์โดยตรงครับ แต่เปิดได้ทีละ 12 ตัว แล้วก็ระบบน้ำเนี่ยมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับ แรงบ้างค่อยบ้างนะครับ คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นแท้งน้ำครับ วันนี้ก็จะมาลอง test ดูครับว่าจะดันจากบาดาลขึ้นไปแท้งนะครับผม เพื่อให้อัดสปริงเกอร์ครบ 36 ตัว คือปลูกทุเรียนไว้ 36 ต้นเนี่ย จะใช้ได้ดีไหมนี่ครับ คือน้ำมันแรงมาก แต่ว่าไม่สม่ำเสมอครับ จังหวะแรงจังหวะค่อยครับ รถทุเรียนก็เดี๋ยวสปริงเกอร์พังนะครับ บางทีก็แรงมากบางทีก็ค่อยครับ ก็เลยทำแท้งน้ำครับ คลิปหน้าครับมาตามดูกันว่าเปลี่ยนจากอัดสปริงเกอร์โดยตรงแล้วมาใช้เป็นแท้งน้ำเนี่ยจะทำให้การกระจายตัวของสปริงเกอร์ดีขนาดไหนครับ สวัสดีครับ